เตรียมพร้อมรับมือความท้าทายครั้งใหม่ของเรา ต้องเลือกระหว่างอาหารร้อนหรือเย็นเท่านั้น เธอพร้อมหรือยังอ่ะ ฉันพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลย เราต้องดื่มโค้กไอ้น้ำโค้กร้อนเหรอ อุ่นด้วยเครื่องต้มก่อน ไหนลองดื่มดูซิเผื่อจะอร่อย โอ้ยร้อนร้อนร้อนลวกปากฉันแล้วอ่ะ อี ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้ยมันเย็นจนทะลักออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะใช้หลอดเอาก็ได้ ว้าว เหมือนน้ำแข็งเลยอะเนอะ ฉันรู้ว่าฉันจะต้องจัดการมันยังไง ไหนๆก็ดื่มไม่ได้ งั้นก็กินมันเลยซะแบบเนี้ย อืม ไอติมรสโค้ก ถึงเวลาอาหารกลางวันของเราแล้ว เอ้าหกซะงั้น งั้นเดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่ก่อน โอ้นี่คือ challenge ใช่ไหมเนี่ย ฉันได้พิซซ่าเย็นๆ และของฉันก็ร้อน แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะกินอะไรเย็นๆแบบเนี้ย แต่ฉันชอบนะ เอาล่ะถึงเวลาที่จะอุ่นพิซซ่าแล้ว คือนี่มันไม่ใช่พิซซ่า แต่ว่ามันมันมันเป็นก้อนน้ำแข็งอะอืม กลิ่นหอมจังเลยอะของฉันแข็งเหมือนค้อนเลยอะ อืม โอ้ยร้อน ร้อนเหมือนไฟแน่ ฉันจะกินพิซซ่าแข็งโป๊กแบบนี้ได้ยังไงอะทำไม่ได้หรอก ฉันก็ทำไม่ได้ งั้นมาดื่มกันเถอะเพื่อน มือชน เอมิลี่ มานี่สิ มาเล่นกัน เลือกการ์ดเร็ว อ่า เอาอันนี้ หา ฉันต้องกินอะไรเย็นๆหรอ ว้าว ในนี้มีอะไรอยู่อะ มาม่า โอ้ยอุ๊ยมันร้อนมาก ฉันต้องใส่ถุงมือป้องกันความร้อน ฉันต้องกัดมันเหรอ เฮ้ย แปลกชะมัดเลยอะ เฮ้ย ฉันไม่อยากถูกลวกปากเลย เฮ้ย ขอเย็นหน่อย เอ้ย สบายขึ้นหน่อย คือฉันเคี้ยวไม่ได้เลยเนี่ย เออเออแข็ง แข็งติดปากเลย โอ้ย มันร้อน มันร้อนอ่าเย็น อืม อร่อย นั่นอะไรอ่ะ การ์ด challenge ใช่ไหมเนี่ย เออดูเหมือนว่าใช่นะ ว้าว การ์ดหมุนไปเรื่อยๆ สวยจังเลย เอออะไรอะ ฮะฉันต้องกินแอปเปิลร้อนเหรอ ส่วนฉันก็แช่แข็ง เออแล้วจะกินยังไงเนี่ย หรือเลียแบบไอติมดีไหมเออลิ้นของฉันติด เออฉันเกลียดแอปเปิลมันสุกแล้วอะแต่ไม่ใช่ปัญหาของฉันหรอก ดื่มเอาก็ได้ อืม ก็ก็ได้อยู่นะ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆเธอแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสามว้าวมันเป็น challenge นี่ฉันได้ของร้อนฉันชอบความท้าทายนี้นะ โอ้เย็นสถานสวงฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อสตรอเบอรี่แม้แต่กินร้อนๆก็ตาม โถลีโอผู้น่าสงสารชชช่วยด้วย อดทนไว้นะฉันมีไอเดียแล้ว ดีขึ้นมะกำลังอุ่นขึ้นแล้วเนอะ เธอพร้อมมะอืมมาเล่นกันเลยหนึ่งสองสาม yes ฉันได้การร้อนอะเธอโชคดีจังมาเริ่มกันเลยเยี่ยมนี่คือนักเก็ตที่โคตรร้อนโอ้ยไงเป็นงั้นน่ะแล้วฉันจะกินแบบแช่แข็งนี่ได้ยังไงเนี่ยมันมันไม่ได้ทอดใช่ไหมเฮ้ยมันมันร้อนมากอะทำไงดีฉันคิดอะไรบางอย่างออกละฉันก็มีไอเดียดีๆเหมือนกัน ทีนี้เราก็แค่ทำให้มันร้อนน้อยลง อืมกลิ่นหอม ดูสิตอนนี้ฉันกินชิ้นของฉันได้ง่ายขึ้นแล้วเจ๋งสุดและของฉันก็พร้อมจะกินแล้วนะอร่อยมากพวกเราทำได้ นี่พวกนายอยากกินของอร่อยมะ สงสัยจังว่าเราจะได้กินอะไรอะ <laughs> งั้นไปดูกันมะ <laughs> ทำหน้าให้มันมีความสุขกับการ์ดของร้อนหน่อยสิเพื่อนโอ้ยดูนี่มันละลายหมดแล้ว ตอนนี้ฉันก็เหนียวเหนอะหนะไปหมดเลยอะ <laughs> ของฉันนี่มันอร่อยจังเลยอะอร่อยมากเลยใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเอานี่ไปสภาพเละเหมือนกันเลยเพื่อนเออเพื่อนเว้ย นี่เพื่อนฉันมีบางอย่างสำหรับพวกนายหืมอะไรอะ challenge อีกแล้วเหรอและนี่คือจานพิเศษของนาย ทานให้อร่อยนะ แซนด์วิช เริ่มกันเลยเราจะกลับมานะขอบใจมันร้อนในที่สุดฉันก็ได้กินของปกติอย่างคนอื่นเขาอะ โอ้โหมันจะทำให้ฟันฉันหักไหมเนี่ย อันนี้จากเครื่องดื่มของพวกนายจะเป็นยังไงบ้างนะ เออฉันยอมแพ้จริงอะมันโคตรแข็งเลยเธอดูดิแหมข่าวนี้โชคเข้าข้างนายจังเลยนะเจคอบ เมื่อกี้ลีโอต้องกินแซนด์วิชแช่แข็งมาดูว่า challenge ของเราจะได้กินอะไร อ่าฉันได้ของร้อนส่วนฉันได้ของเย็นมาทำให้มันยากขึ้นหน่อยดีกว่ามะ เราจะตั้งเวลาแล้วก็จะกินโดยไม่ใช้มือของเรา อุ๊ยฉันไม่อยากทำแบบนั้นน่ะเอาเนอะมันสนุกออกก็ก็ได้ดูสิและนี่คือช็อกโกแลตของเราเริ่มตั้งเวลาบางทีเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้มั้งเธอจำเป็น ฉันจะชนะแล้วนะ ฉันกินช็อกโกแลตอุ่นๆนี่ไม่ได้อีกแล้ว ดูสิหมดแล้ว <laughs> ฉันชนะ ว้าวไม่น่าเชื่อจริงๆชนะแล้ว ไงพวกฉันจะทำให้นักเก็ตเนี่ยเย็นลงด้วยเครื่องปรับอากาศอะไรอะใช่แล้วนี่คือ challenge ใหม่ของเธอเตรียมตัวให้พร้อมใครจะเป็นผู้โชคดี ฉันได้การร้อนเออฉันได้เย็นน่ะและนี่คืออาหารของเธอวิกกี้นี่สำหรับเธอเลยเอมิลี่รอบนี้เธอโชคดีสุดๆอืมกลิ่นนี้มันเยี่ยมมากยืยที่นี่มันไม่มีแอร์แต่ทำไมมันถึงหนาวขนาดนี้ อืมฮอทดอกเนี่ยอร่อยฟุดๆวิกกี้ผู้น่าสงสาร <laughs> ตลกมากเลยนะฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> ดูสิเรามี challenge อะไรบ้าง ว้าวนี่เป็น challenge ใหม่ฉันได้กุ้งร้อนๆ เฮ้ยไม่แฟร์เลยฉันอยากกินกุ้งร้อนๆเหมือนกันน่ะ กลิ่นมันเยี่ยมยอด Amazing ฝุดๆรับคำท้าและฉันต้องการมันทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมหือเย็นเฮ้ยทำได้แน่ต้องทำให้ได้ รู้สึกไม่สบายตัวยังไงก็ไม่รู้ ฉันน่ะนะชอบกุ้งพวกนี้จังเลย ว้าวอาหารกลางวัน กินให้อร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่คือ challenge ต้องเลือกการ์ดก่อนเอาล่ะทีนี้เธอเลือกได้แล้ว อ่าฉันเอาใบนี้เอาสิ อืมได้อะไรนะข่าวเนี้ยมันคือซุปร้อน ชัยโย เอาล่ะกินได้เลย อืมอร่อยขอบคุณสำหรับ challenge นี้จริงๆอ่ะด้วยความยินดีจ้าเออชช้อนติดว้าวมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ฉันคิดนะเนี่ยนี่เธออยากกินซุปอุ่นๆมะไม่เป็นไรจ้าเพราะคนใจดี หวัดดีดูนี่ฉันมีของใหม่มาและนี่คือป๊อปคอร์นว้าว งั้นฉันเลือกข้างนี้ละกันโอ้ไม่อะ <laughs> ช่วยเหลือตัวเองนะจ๊ะ กินให้อร่อยเด้อก็ได้ ขอบใจนะเราเปลี่ยนกันได้มะไม่นี่สำหรับเธอเลยไม่เอาฉันต้องกินมันสินะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วย เธอน่าสงสารจุง ติดคอติดคอ เฮ้ยเธอจริงดิเอาจริงดิมาให้ฉันช่วยหายยังโอเคโอเคไหมโอเคไหมเธอรู้สึกดีขึ้นเปล่าดีแล้วขอบใจนะ เอออยากกินนี่ไหมเฮ้ยไม่นี่คือป๊อปคอร์นของแกแล้วก็ challenge ของแกด้วยฉันเบื่อเกมโง่ๆของแกเต็มทีแล้ว คุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืม Subscribe แล้วกดกระดิ่ง Channel ของเราแล้วเจอกัน